รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้นำประสงค์นิกรชาวราชบุรีร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายณรงค์พลละเอียด นายณรงค์คลองชน นายเจนรัตนพิเชษชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนางสมนันท์เหล่าวณิชวิสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี และข้าราชการพ่อค้าประชาชนได้ร่วมกันประกอบพิธีทำบุญกลางเมือง ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์กว่า แปดสิบ รูป เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ในวันเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งบรรยากาศนั้นก็มีประชาชนต่างพาครอบครัว บุตรหลาน นำข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมทำบุญตักบาตร อธิษฐานจิตในการประกอบคุณงามความดี เพื่อก้าวสู่ชีวิตที่ดีในปีมะโรง หรือปีมังกรทองปีนี้ โดยก่อนพิธีทำบุญตักบาตรนั้น พระภิกษุสงฆ์ได้แสดงธรรมเทศนาให้ประชาชน ชาวราชบุรี ในช่วงเทศกาลปีใหม่ว่า ให้ทุกคนคิดดีทำดี และอยู่ในศีลธรรม พร้อมทั้งอย่าได้หลงเชื่อสิ่งที่เป็นกระแสสังคมจนไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ ต้องเอาเหตุและผลเป็นที่ตั้ง ก็จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป พร้อมกันนี้นายณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้กล่าวอวยพรปีใหม่ โดยขอให้ชาวจังหวัดราชบุรี มีความสุขกายสบายใจ เดินทางไปมาด้วยความสะดวกปลอดภัย ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อจากนั้นเหล่าข้าราชการพ่อค้าประชาชน ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โดยได้แบ่งพระภิกษุออกเป็นสี่สาย เพื่อให้ประชาชนได้สามารถตักบาตรกันอย่างทั่วถึง
ตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีท่านพันพล
ทุกรูปไปนะคะเพื่อให้พี่คะ ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านใดจะได้ถ่ายกราบขอบพระคุณค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีท่านรองขอบคุณท่านรองเจนรัตนพิเชษชัยนะคะท่านรองณรงค์ครองรองเสนาธิการกรมการทหารช่างนะคะพันเอกสมชัยปิยธรรมดาราขอบคุณท่านชวรินทร์รัฐศาสตร์สิรินะคะและภรรยาของท่านคุณมานิตน้องและหัวหน้าส่วนราชการที่ดิฉันไม่ได้เอ่ยนามท่านถึงนะคะรวมถึงพี่น้องประชาชนห้าของทางเทศบาลเมืองราชบุรีโดยท่านนายก